อกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ แล้วสองและพระเอกนำชัยบุญนาคกับนางเอกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่เนี่ยจะร่วมแสดงทั้งวันคอนเสิร์ตและก็วันลิเกเลยนะครับ อันนี้คือที่สุดยอดมากๆแล้วก็ พระเอกพลรัตน์ลูกพ่อแก่พระเอก ที่เป็นราชาเครื่องแต่งกายคนเดียวในประเทศไทยที่เครื่องแต่งตัวสวยที่สุดนั่นก็คือพ่อของน้องเจมส์จอมพล แล้วมาด้วยนะครับผมก็ฝากทุกคนไปซื้อกันได้แล้วเด้อให้ยอดมาทะลุไปเลยนะ นะครับให้ยอดมาทะลุไปเลยนะ ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ยังยังยังซื้อกันอยู่เรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้ในกลุ่มปิดยังยังมีเข้ากันอยู่มาเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีค่ะสวัสดีคุณมามามิลินด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องอะไรคุยกับทุกคนยาวๆเลยไม่ต้องรีบ อ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อนเดี๋ยวเอาออกก่อนเอาเดี๋ยวก่อน จะได้ยาวยาวๆไปเดี๋ยวเอาออกก่อนอ่ะเอาระบบรักออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตั้งกันใหม่มาคุยกันเป็นปกติก่อน แม่เข้าไปตั้งแต่รอดีเลยครับแม่ดีครับคือใครเข้าไว้ก่อนอ่ะคือสบาย จริง ใครเข้าไว้ก่อนนี่คือสบายของจริง สบายแบบสบายเลยสบายเลิศเลย พ่อก็ไลฟ์อ๋อพ่ออยู่ที่งานแน่ๆเลยครับผมคุณพ่ออยู่ที่งานครับคุณพ่อไปตั้งเวทีครับไปพรุ่งนี้เราเล่นที่วัดอะไรนะทุกคน พรุ่งนี้เราเล่นวัดอะไรอ่ะ วัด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 สะเตยเหรอ ใช่ปะ ขอบคุณสวัสดีครับ สุพรรณบุรีใช่ครับเล่นที่สุพรรณบุรีวัดสะเตยถูกต้องครับผมวัดสะเตยครับสวัสดีพี่ไตเติ้ลด้วยครับสวัสดีพี่ไตเติ้ลสวัสดีครับวัดสะเตยพรุ่งนี้เราไปพบกันที่วัดสะเตยนะครับผม ค่าโต๊ะเท่าไหร่แล้วคะ จองวันนั้นค่ะ ค่าโต๊ะเท่าไหร่แล้วคะจองวันนั้นค่ะคืออะไรครับค่าโต๊ะเท่าไหร่แล้วคะจองวันนั้นครับ เอ่อทุกคนครับผมจะชี้แจงนี้บางท่านเนี่ยมันยังยังมีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจในกฎการซื้อสวัสดีพี่ฮาน่าด้วยนะครับ ยังไม่เข้าใจในกฎการซื้อทุกคนครับทุกคนฟังผมนะครับทุกคนจะต้องเข้าไปซื้อที่ เพจนี้ครับ เพจนี้ อันนี้ เพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีทุกคนต้องเข้าไปซื้อที่เพจนี้ทักแชทเข้าไปเขาจะมีแอดมินตอบแต่ข้อความจะตอบอัตโนมัติเพราะว่าทุกคนตอนนี้แอดมินเนี่ยเขาจะตอบข้อความอัตโนมัติก็คือคนที่ต้องการซื้อกลุ่มปิด พอตอบอัตโนมัติทุกคนทำตามทำตามที่เขาบอกมาที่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 เขาเขียนมาว่าให้ทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็ส่งนี้ไป พอส่งพอทำตามขั้นตอนปุ๊บเดี๋ยวเขาจะดึงเข้ากลุ่มทันทีแต่สิ่งสำคัญเลยบางท่านไม่เข้าใจนะครับว่าบางท่านบอกว่าเข้ากลุ่มก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์ไม่ใช่นะครับต้องจ่ายเงินก่อนแล้วค่อยเข้ากลุ่มทีหลังนะครับต้องโอนเงินก่อนเพื่อเป็นการตรวจสลิปและเขาจะดึงคุณเข้าในทันทีนะครับพอคุณโอนเงินเสร็จปุ๊บคุณไปกดที่กลุ่มปิดอันนี้เลย พอคุณโอนเงินเสร็จใช่ไหมครับคุณไปกดที่กลุ่มปิดอันนี้เลย โอนเงินเสร็จปุ๊บปั้งอ่ะฟังนะโอนเงินเสร็จปุ๊บทุกคนเข้าไปที่กลุ่มอันนี้ครับ นะผมผมหาไม่เจอซะ ทุกคนเข้าไปที่กลุ่มนี้ครับ เข้าไปที่กลุ่มนี้ เข้าไปที่กลุ่มนี้แล้วมันจะมีเขียนว่าเข้าขอเข้าร่วม แล้วก็กดทิ้งไว้ครับผม ค่าโต๊ะราคากี่บาทแล้วคะ จองวันไหน อ่ะ ผมจะพูดถึงงานไหว้ครูใช่ไหม ทุกคนฟังนะครับ ทุกคนฟังแนทนะครับ ค่าโต๊ะนะครับผม ค่าค่าโต๊ะค่าเก้าอี้เนี่ย เราจะเก็บแค่ตัวละ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้นะชี้แจงว่าเราจะเก็บแค่ตัวละ ห้าสิบบาทเท่านั้น แต่ แต่นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ค่าโต๊ะเราเก็บแค่ตัวละ ห้าสิบบาทเท่านั้น แต่เราไม่มีการ เราจะไม่มีคนที่ ทุกคนฟังให้ดีนะครับ เพราะว่ามันเคยมี แต่ทุกคนต้องต้องฟังให้ดีว่า อ่า เราเก็บค่าเก้าอี้ในวันงานแค่ ห้าสิบบาทเท่านั้น แต่เราจะไม่รับติดต่อกับคนที่มาซื้อมาซื้อเก้าอี้ก่อนหน้างาน แล้วเราพูดว่าฉันจอง ฉันจอง สองร้อย ตัว และเอาไปขายให้คนอื่น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ถ้าสมมติว่ามีใครบอกทุกคนว่าเก้าอี้งานไหว้ครูรุ่งฟ้าตัวละ สองร้อย ทุกคนไม่ต้องซื้อนะครับ ให้ทุกคนมาซื้อบัตรที่หน้างาน ผมคุยกับทางคุณแม่แล้ว แล้วก็ได้ตกลงกันแล้วว่าอ่ะเราจะขายตัวละ ห้าสิบบาทเท่านั้น ถ้ามี หนึ่งร้อย สองร้อย อย่างเงี้ย ไม่เอานะครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคุยกับเขา มาซื้อที่หน้างาน หรือฝากคนที่เรามาซื้ออ่ะ ให้เขาไปเลย ห้าสิบบาท แล้วบอกว่าเธอฝากด้วย ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่ ไม่ ไม่ เราจะกันพวกนั้นเลย พวกที่เป็นมิจฉาชีพที่แบบว่า จะจองเก้าอี้แบบ สองร้อย ตัว แล้วก็เอาไปขายร้อย ร้อยหนึ่ง สองร้อย อันเนี้ยเรา เราไม่มีนะครับ ทุกคนฟังให้ชัดเจนนะ เพราะว่ามันมีอยู่ มันมีอยู่ โอนเงินไปแล้วส่งสลิปไปที่แชทเพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีได้เลยครับผม นะครับ คิดถึงนะครูแทนคิดถึงกันครับ อ่ะได้เลย อ่ะในพี่ตรีบอกว่าจะมาแล้วเอาชุดลิเกอ่ะเดี๋ยวจากพี่ตรีได้ลิเกด้วย สวัสดีคุณคุณดาวด้วยนะครับผมคุณดาวไหว้ครูมาไหมเป็น เอฟ ซี แนทรุ่งฟ้านี่ต้องมาแล้วนะคิดถึงจริงเหรอคะคิดถึงครับ ทางนี้รออยู่ในกลุ่มปิดแล้วครับ ดีครับน้องกัน แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกมาหน้างานนะครับ ก็ ก็มาซื้อกลุ่มปิดกันได้นะครับ ซื้อเก้าอี้วันต่อวันใช่เปล่า ใช่ครับ ซื้อเก้าอี้วันต่อวันครับ วันต่อวัน ซื้อเก้าอี้วัน วันต่อวันครับ วันต่อวัน แต่ แต่ถ้า แต่ถ้าพี่น้อย เช่นสมมุติว่าถ้าใครสมมติใครที่มา มาซื้อไปแล้วเนี่ย สมมุติว่าวันนี้คุณมาก่อน แล้วคุณซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วปุ้ง ซื้อไปแล้วปุ้งปุ๊บ ผมว่าการที่เราขายวันต่อวันมันดีที่สุด อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปรึกษากันอีกทีว่า พอจบจากงานคืนแรกแล้วเนี่ย เราจะเปิดขายบัตรต่อเลยดีไหม เพื่อให้คุณที่อยู่ที่ตรงเนี้ย นั่งที่เดิมเนี่ย แล้วก็ซื้อบัตรที่เดิมไปเลย อันนี้คือสิ่งที่ ที่ผมกำลังที่จะปรึกษากันอยู่นะครับผม เพราะว่า ปักหมุดเลขบัญชีให้ด้วยจ้าเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นครับคุณพี่มั่งมีครับเดี๋ยวค่อยขึ้นครับ ตีเวงครับซื้อกลุ่มปิดแล้วครับคุณครับ ซื้อกลุ่มปิดได้ถึงวันที่สิบแปดครับผมสิบแปดก็คือ หมดแล้วสิบแปดก็คือไม่สามารถซื้อกลุ่มปิดได้แล้วนะครับอันนี้คือเราขีดเส้นไว้แล้ว คุณเพนสีสวัสดีครับ คุณแนทว่าไงครับ ว่าไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลุ่มปิดเท่าไหร่ครับสองวันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมสวัสดีคุณบัวรัตนาครับซื้อแล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยตอนนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนเนี้ยแชทอะแชทกลุ่มปิดอะรัวแบบรัวปุ๊บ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 เลยอะ เดี๋ยวพ่อรอจากขอบคุณครับซื้อไว้แล้วทุกกลุ่มที่มีสามน้องขอบคุณครับงานนี้ก็จะเป็นงานใหญ่ของบ้านบารมีนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รบกวนช่วยเพจอีกทีได้ครับผม อ่าทุกคนครับทุกคนฟังนะครับเพราะว่าแม่เพราะว่าผมสงสารสงสารคุณแม่พิสมัยมากคุณแม่พิสมัยคือพวกผมมาเป็นคนจัดการครับแต่คนอ่ะชอบโทรถามคุณแม่พิสมัยแล้วคือเขาทำไม่ถูกวิธีเขาก็ไปบ่นคุณแม่พิสมัยกันซึ่งผมจะบอกทุกคนว่าทุกคนต้องเข้าไปซื้อที่ที่เพจนี้ครับ ที่เพจนี้ ซื้อที่เพจนี้ครับพอซื้อเพจนี้ปุ๊บทุกคนเข้าไปในช่องแชทแล้วกดทักไปเลยและเด็กเขาจะตอบกลับมาเป็นข้อความอัตโนมัติทุกคนทำตามขั้นตอนขั้นตอนที่ข้อความอัตโนมัติตอบมา แล้วก็ส่งเลขสลิปทิ้งไว้แล้วพอส่งเลขสลิปทิ้งไว้เสร็จปุ๊บฟังนะพอส่งเลขสลิปทิ้งไว้ปุ๊บทุกคนเข้าไปที่ พอส่งเลขสลิปทิ้งไว้ใช่ไหมครับทุกคนเข้าไปที่เขียนตรงนี้ครับกลุ่มปิดงานไหว้ครู นะครับกลุ่มปิดงานไหว้ครูกลุ่มปิดงานไหว้ครูกลุ่มปิดงานไหว้ครูลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีทุกคนเข้าไปกดนี้แล้วกดขอเข้าร่วมแล้วเดี๋ยวพอเขาเช็คสลิปเสร็จเขาจะดึงคนเข้าทันทีนะครับผมสวัสดีคุณพี่มาลีด้วยนะครับคุณพี่มาลีครับผมกำลังทำโปรเจกต์ชุดสีเหลืองนะครับที่จะไปใส่ที่งานไหว้ครูนะครับก็ฝากคุณพี่มาลีเข้าไป โดเนทในด้อมหน่อยนะครับนะครับตอนนี้ก็กำลังรวบรวมเงินอยู่เพราะว่าจะใส่ที่งานไหว้ครูก็น่าจะปิดการโดเนทชุดเนี่ยประมาณสักวันที่ ยี่สิบ หรือว่าไม่ก็สิบเก้าครับ ซื้อไว้แล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับอย่างที่ทราบกันนะแล้วก็สุดท้ายคือมี มี มีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมี มีความเซอร์ไพรส์ในงานนี้เยอะมากๆใช่ป่ะทุกคนทุกคนจะได้เห็นอะไรเยอะมากๆอ่ะจริงๆทุกคนแบบได้จากขอบคุณครับขอบคุณพี่มารีด้วยนะคะเพราะว่ายอดอ่ะมันตั้งเจ็ดหมื่นตอนนี้มันเพิ่งได้ประมาณไปสักประมาณสักหมื่นเดียวเองมั้งในด้อมมันนะครับเพราะว่ากำลังรวบรวมไป ไปทำชุดสีเหลืองนะครับก็ฝากทุกคนที่อยู่ในด้อมไหนอินตาเนี่ยแค่คนละร้อยก็พอแล้วเพราะว่ามันสองพันกว่าคน คนละร้อยก็คือได้ได้ได้ทั้งชุดแล้ว ซื้อแล้วจะรู้นะขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็อยากให้เรารู้กันเสนอเรื่องโกมิน ใช่ปะเสนอเรื่องโกมินทุกคนเชื่อไหมว่าเนี่ยผมเนี่ยหัวกระเซิงแบบแบบเอ้ยเอาไงดีว่าแบบว่าเหมือนแบบคิดเรื่องทั้งวันทั้งคืนขับรถเล่นลิเกเสร็จขับรถกลับคิดเหมือนที่เติ้ลมันบอกว่า เขาเป็นคนที่หัวเขาคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาจริงๆหัวเขาคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซื้อทุกกลุ่มแล้วครับขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับเสด็จพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอยากไปหน้างานแต่ไม่สะดวกรอในกลุ่มได้เลยครับซื้อกลุ่มปิดก็ได้ครับขอให้ทุกคนซื้อเท่านี้ก็ซื่นใจแล้วครับ โดเนทให้เรียบร้อยโปรเจกต์ชุดขอบคุณครับขอบคุณครับ สู้ๆครับได้ทำแล้วขอบคุณครับพี่น้ำเดี๋ยวเจอกันนะพรุ่งนี้เจอกันนะ ก็อย่างที่ผมบอกทุกคนซื้อกลุ่มปิดแล้วทุกคนสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยคือถ้าหมดถ้าสมมุติว่าคนที่มาหน้างานก็สามารถซื้อได้นะเพราะว่าพอคุณกลับไปคุณอยากดูบรรยากาศอย่างนี้อีกคุณอยากดูแบบนี้อีกก็สามารถที่จะ ซื้อได้อีก ซื้อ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 เข้ามาซื้อดูดูออนไลน์ด้วยดูหน้างานด้วย สวัสดีคุณพี่กะเพราด้วยนะครับผม พักผ่อนเยอะๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับจะพักผ่อนจะนอนให้เยอะที่สุดครับวันนี้ตื่นมาห้าโมงเย็นครับเพราะว่าผมไม่ได้นอนเลยทุกคนคือแบบ คือผมนั่งรถกับเจเจใช่ป่ะเจเจมันผมอาจจะคอยนั่งนั่งนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ด้านหลังเวลาที่ผมไปกับแม่ ผมจะนั่งเงี้ยเล่นโทรศัพท์ไปแล้วผมจะคอยถามเจง่วงเปล่าเจบอกไม่โอ้ได้เยอะได้เยอะ หน้างานเก้าอี้ตัวละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับฝากชี้แจงเก้าอี้ตัวละห้าสิบบาทเท่านั้นและเราไม่มี การที่ให้คนจองเก้าอี้สองร้อยตัวแล้วเอาไปขายหนึ่งร้อย สองร้อยถ้ามีคนไปขายเก้าอี้ให้คุณในงานไหว้ครูของรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแล้วพูดว่า ไปดูงานไหมฉันจองเก้าอี้ไปให้แต่เก้าอี้ตัวละร้อยนะสองร้อยนะไม่มีนะครับมาซื้อที่หน้างานได้อย่างเดียวนะครับเพราะเราป้องกันมิจฉาชีพนะครับคนที่ฉวยโอกาสนะครับคนที่ที่ฉวยโอกาสนะครับผมเราเราป้องกันเลยนะครับทุกคนจะได้สิ่งดีๆเท่ากัน นะครับทุกคนจะได้สิ่งดีๆเท่ากัน แล้วก็ได้ดูอะไรดีๆเท่ากันในราคาที่เท่าๆกัน ต้องซื้อหน้างานถูกต้องครับต้องซื้อหน้างานครับแต่ถ้าคุณฝากใครมาซื้อคุณก็บอกเขาไปเลยว่าเป็นเพื่อนคุณอ่ะอ่ะเอาไปห้าสิบบาทเพราะเก้าอี้เขาขายแค่ห้าสิบบาท เนี่ย งานเริ่มไลฟ์กี่โมงครับน่าจะตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปครับเจอกันครับวันที่เจ็ดเจอกันครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านอย่างมากเลยนะครับที่ทุกคนน่ะติดต่องานเข้ามาอย่างมากมายผมต้องขอบคุณจริงๆจากหัวใจที่ เอ่อเห็นความสามารถในทีมงานของลิเกบ้านบารมีนะครับเจ้าภาพทุกท่านโทรมาทุกวันเลยแล้วก็ แล้วก็โทรมาติดต่องานแบบ จนเนี้ยตอนเนี้ยเต็มไปเต็มไปสี่เดือนแล้วเต็มไปห้าเดือนแล้วด้วยคือต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็คือสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดวันไหนที่ดีบ้างดีมากดีน้อยก็ขอขอถ้ามีความดีมากๆเนี่ยก็ขอยกให้ความดีกับทางคณะเจ้าภาพแต่ถ้าวันไหนดีน้อยก็เดี๋ยวจะเอามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็การไลฟ์สดเนี่ยกลุ่มปิดที่งานไหว้ครูเนี่ยจะมีจะเริ่มไลฟ์สดเนี่ยตั้งแต่คือเริ่มเริ่มคอนเสิร์ตก่อนพอคอนเสิร์ตไลฟ์เสร็จปุ๊บพอพอดีที่ตุ๊กตาครับพอคอนเสิร์ตไลฟ์เสร็จปุ๊บทุกคนจะได้ดูพิธีไหว้ครูตอนเช้าแล้วก็ เอ่อสวัสดีครับพี่พี่มาลิทุกคนจะได้ดูแบบไหว้ครูตอนเช้าแล้วก็จะตกเป็นลิเกกลางคืนครับผม